สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ผมก็จะเป็นช่องวิโรจน์โมดิฟายเช่นเคยครับผม ซึ่งเราไม่ได้ลงคลิปมาก็หลาย เดือนแล้วครับ นานๆเราลงทีหนึ่งครับ สรรหามาลง เพื่อให้ทุกท่านได้ชมครับ แล้วก็ไปทำตามได้ครับ นี่ครับที่ผมถ่ายถ่ายอยู่นี่จะเป็นแผงอะมอฟัสนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเขาถามเขาอยากใช้ว่าเอามาฟัดไปใช้กับปั้มหอยโข่งนะครับนี่ นี่ครับผมทดลองให้ทดสอบไปดูแล้ว ตอนนี้ผมใช้งานจริงครับ พิกัดอยู่ที่ ไอ้บ้านฉลีกนะครับ หรือว่า ถ้าว่าอยากมาดูงานจริงก็อบตตรวจครับ พิมพ์ไปเลยครับ แล้วก็โทรหาผมครับ อบตตรวจนะครับ สำนักไอ้อบตตรวจแล้วก็ ชมอำเภอศรีนรงค์ครับผมตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ครับ ใช้งานจริงครับเอามาฟัด อันนี้ผมถ่ายแบบว่าเอาเน้นๆเลยครับ ไม่ต้องไปไอ้บรรยายมากมายครับ อันนี้เอามาฟัดนะครับ ผมใช้เอามาฟัดร้อยสี่สิบวัตต์ หกแผงครับ ขนานกันทั้งหมด คือรวบขั้วบวกใส่ด้วยกัน แล้วก็ขั้วลบใส่ด้วยกันนะครับ สายไฟนี่ครับ นี่ให้ดูสายไฟครับ เนี่ยครับ สายไฟแค่นี้ครับ ใช้งานแล้วครับ เดินสายไฟดำไปเป็นขั้วบวก อีกส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นขั้วลบ อนุกรมขนานกันขนานกันพูดผิด นี่ครับสายไฟครับ ดูมวลน้ำครับ ดูปั๊มก่อน ดูปั๊มครับนี่ครับ หมุนคันนี้ครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ลู่วิ่ง ร้อยแปดสิบโวลต์ กี่แอมป์ผมไม่รู้ครับ เพราะว่าโค้ดเขาหายแล้วครับ ตอนนี้ตัวเต็งของผมครับ ผม คลิปหลายคลิปก็ตัวนี้แหละครับ มาทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ใช้งานจริงครับ ตอนนี้ไม่มีการทดสอบครับ นี่ครับลู่วิ่ง ตอนนี้ไฟจากแผงคู่บวกนะครับผมมาใส่ตัวนี้คู่ลบ เพื่อให้หมุนหมุนกลับกลับด้านครับ เพราะว่า ปั๊มตัวนู้น ก็ต้องการ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้ามองอย่างนี้ครับคือทวนเข็มนาฬิกาครับ ถ้าเอาคู่บวกใส่บวก มันจะหมุน หมุนตามเข็มนาฬิกา ทีนี้ น้ำไม่ออกครับ เพราะว่า มันจะเปลี่ยนจากเป็นดูดเป็นจะเป็นเป่าครับ นี่ครับ น้ำหมุนคันนี้ครับ โวลต์ที่ได้ตอนนี้ก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณยี่สิบสี่โวลต์ครับ ประมาณนี้ยี่สิบสี่โวลต์หมุนกับหมุนนะครับ น้ำไหลแล้วครับ เป็นหอยโข่งครับ เราเอาจมน้ำไปเลย เราไม่ต้อง หาใส่ให้มัน ยุ่งยากครับ ตัวนั้นเดี๋ยวว่าน้ำไม่ขึ้นอะไรนี่ครับ ทำอย่างนี้คือลดแรงเสียดทานนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นท่อสองนิ้วนะครับนี่ผมเดินไปสองนิ้วเดียวไปดูมวลน้ำครับ แป๊บเดียวน้ำขึ้นเร็วมากเลยครับเพราะว่า มันออกสองนิ้วครับนี่ครับ เต็มท่อครับ เต็มท่อครับของแท้ครับนี่ยกยกขึ้นครับระยะทางหนึ่งเมตรครับนี่ความสูงหนึ่งเมตร เนี่ยหนึ่งเมตรห้าสิบครับประมาณนี้ครับ สองหนักครับหนัก นี่ครับสองนิ้ว น้ำออกเต็มท่อ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สามนะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับมาฟัดครับเอามาฟัดผมก็ มาทดสอบให้ดูแล้วนะครับ บางท่านถามหาครับว่าทำไมลองทดสอบกับอะมอฟัสดูครับบางนี้ ผมจัดให้ครับเพราะว่าผมไม่อยากใช้พวกโพลีโมโนครับ ตอนเช้านี้เขาจะหมุนช้ามากเลยครับแต่ตอนนี้แค่หกโมงเช้าหรือว่าเจ็ดโมงเช้าครับประมาณนี้ นี่ครับดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ระดับต้นยูคาเองครับ เพราะว่าที่ผมทำขนานกันเพราะว่าฝั่งนี้ สามแผงตอนเช้ารับรับแผงสามแผงครับตอนเช้า มาเย็นครับ รับแผงตอนเย็นตอนบ่ายโมง ถึงเย็นครับนี่ สามแผงเหมือนกัน ดูครับมวลน้ำที่ผมดันไปครับ อันนี้ครับระยะนี่อยู่ที่ เนี่ยตรงไอ้นาข้างล่างผมครับนู่น ขึ้นไปนู่นครับถึงกระท่อมนะครับระยะทางก็ที่ผมเคยบอกครับอยู่ประมาณสองร้อยเมตรครับ เห็นไหมครับท่อเสียฟ้านู่นเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นู่นครับกระท่อมหันยังไกลครับ อันนั้นท่อขึ้นจะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าท่อสองนิ้วผมไม่มีครับ นั่นครับโพลีโพลีสองสองแผงครับแล้วก็โมโนหนึ่งแผงครับ ตัวนี้ก็ผมวางไว้เฉยครับผมไม่ได้ไอใช้งานครับ แต่ผมมาใช้เอามาฟัดแทนครับเพราะว่าเอามาฟัดเช้าๆเขาก็ทำงานครับ แดดมีเขาก็ทำงานครับ ทำงานน้ำไหลด้วยไม่ใช่ทำงานแล้วน้ำไม่ไหลนะครับ หมุนไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ วิธีการไม่อยากให้เครื่องร้อนเร็วเราก็เอาใบไม้นะครับ คลุมไว้ให้เขาอันนี้ผมทำเมื่อวานครับผมทำตอนเที่ยงนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาถ่ายตามให้ดูนะครับ เพราะว่าภารกิจผมก็คือขนฟางครับรับจ้างขนฟาง ตอนนี้เขาขนฟางก็รับแปดบาทครับ ผมก็เลยอาสาขนครับ หารายได้เสริมครับ น้ำสองนิ้วแบบ น้ำออกแรงมากครับถือว่าแรงครับ มันก็เทียบกับเพราะว่าตอนเช้าเนาะมันไม่ได้ว่า สายอันนี้ไม่สายครับในตอนเช้าอยู่ครับ โอเคนะครับผม ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็ทักถามได้นะครับ จะเป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเฟซ เฟซก็ชื่อผมนะครับผม วิโรจน์ซีไมนะครับผม ชื่อไลน์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ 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 ห้า สาม แล้วก็เก้าอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือเบอร์โทรก็ติดต่อส่วนมากเบอร์โทรผมไม่ค่อยอยากจะรับครับ เพราะว่า call center เยอะครับ เบอร์แปลกมาคือต้อง ถามก่อนว่าจากไหนครับ ต้องบอกว่าสนใจพลังงานแสงอาทิตย์อ่าอย่างนี้นะครับผมผมจึงรับได้ครับ เบอร์โทรก็ค้นหาตาม YouTube ของผมตัวก่อนๆได้เลยนะครับ นี่ครับ ดูดน้ำ ขึ้นไปทำนาปังครับ พลังงานฟรีครับ ถ้าเรามีปั๊มชัก ก็ยิ่งดี ปั๊มชักนี้ สองนิ้วกำลังเหมาะครับ น้ำตื้นครับ โอเคครับผมวิโรจน์ โมดิฟายก็วันนี้ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม แต่ว่าการโม้ของผมอาจจะไร้สาระบ้างต้องขออภัยนะครับ เพราะบางท่านเขาก็ไม่รู้ ผมก็แนะนำแล้วก็พาทำนะครับ พาทำจนเป็นนะครับ เราเน้นทำจนเป็นนะครับ เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรมากมายนะครับ ขอให้ทางนู้นแค่มีน้ำใช้ มีพลังงานใช้ก็พอแล้วครับผม นี่ครับ เป็นงบน้อยพลังงานฟรี แต่ประสิทธิภาพไม่น้อยนะครับผม ขอบคุณครับ